สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ใกล้จะ6 โมงแลงแล้วนะคะ ก็ได้เวลาป้าอรนะคะ ถอนหญ้าออกจากแปลงผักนะคะ คุณ FC แปลงผักอยู่ในสวนป้าอรนะคะ นี่นะคะ แปลงผัก แปลงผักหอม หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวป้าอรก็จะมาถอนนะคะ ถอน ใช้มือนะคะ ถอนเลย ไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะเนาะ ถอนแล้วก็ หงายไว้ในแปลงเลยนะคะ คุณ FC จะได้เป็นปุ๋ยไปเลย หญ้านี่ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ คุณ FC เนี่ย นี่นะคะ บางครั้ง ป้าอรก็ดึงออกเลยนะคะ คุณ FC หอมแปลงนี้ไม่งามเลย เพราะว่าหญ้าขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ หญ้า ถอนออกเลย ถอนเสร็จแล้วป้าอรก็จะเอาปุ๋ยนะคะใส่ อะไรน้องนำโชค เห่าใครลูก หืม เห่าใคร อิ่มแล้วเหรอข้าวอ่ะฮะ น้องนำโชคเอ้ย อิ่มหรือยังข้าวอ่ะ นี่นะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลย หอมแปลงนี้ไม่งามเลยนะคะ คุณ FC แต่ป้าอรก็ต้องถอนหญ้าออก แล้วก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง ถึงจะถอนนะคะ คุณ FC นะคะ หญ้า ก็จะเอาปุ๋ยใส่ ก็จะเป็นปุ๋ย ยูเรียเนาะค่ะเนาะ หญ้าขึ้นครอบงำเลยก็เลยไม่งามเลยผัก ถอนได้ก็ตอนเย็นๆ เวลาขนาดนี้นะคะคุณ FC ถอนหญ้า วันนี้ก็ได้สองแปลงนะคะ ถอน อันนี้แปลงที่สาม ทั้งหมดแปลงผักหอมป้าอรก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแปลงนะคะ หกแปลง ไม่ต้องเข้ามานะลูก ไม่ต้องเข้ามานะ แม่ถอนหญ้าอยู่ ไม่ต้องเข้ามานะ นำโชค ไม่ต้องเข้ามาเลย ข้าวก็ให้กินอิ่มแล้ว อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ตอนกลางวันก็แดดร้อน ทำไม่ได้ ถอนไม่ได้ ร้อน คุณ FC นี่นะคะ ป้าอรก็จะถอนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมืดสักหน่อยเดี๋ยวป้าอรก็จะกลับนะคะ คุณ FC วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ย่าพาก็ไปจำศีลนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเตรียมตัวกลับแล้ว เดี๋ยวเราถอนหญ้าสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ คุณ FC ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปให้ป้าอรนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ป้าอรนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ก็งานหลักของป้าอรก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน อยู่ที่บ้านนานะคะ ที่สวนบ้านนาป้าอรนะคะ ที่นาป้าอรเนาะ โอ้ ก็ป้าอรก็ทำของป้าอรอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะ เพียงแต่ป้าอรไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณ FC ให้เห็นนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นคลิปซ้ำๆนะคะ เดิมๆเนาะ อยู่กับนา อยู่กับสวนนะคะ อยู่กับต้นไม้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณ FC ป้าอรก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ สวัสดีนะคะ